เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดหรือบ่น เรื่องประวัติศาสตร์ชาตินิยม คือมุสาวาท อาชญากรรมของโลก ที่รอวัน สังคายนาให้ถูกต้องดีงามจริง สิบกว่าปีที่ผมแรมรอนไปมาทั่วแผ่นดินไทยทุกจังหวัดทุกอำเภอจวนจะทุกตำบลนั้น นอกจากแหล่งธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร ลำธารน้ำตก หาดทรายชายทะเล และแหล่งธรรมะคือวัดวาศาสนา ที่ผมชอบแวะไปดื่มด่ำสัมผัส มากที่สุด แล้ว แหล่งโบราณคดีโบราณสถาน ก็เป็นที่ที่ผมจะต้องแวะไปในทุกท้องถิ่นที่ผ่านไปถึง อย่างภาคอีสานก็เช่นบ้านเชียง ผาแต้ม ที่บ้านเกิดก็ <laughs> มีบ้านปราสาท หรือที่โคราชเมืองเก่าเมืองเสมา เมืองศรีจนาสะ นี่ก็ยิ่งเป็นภูมิสถานบ้านตาบ้านยายของผมอยู่แล้ว ลงไปปักใต้ก็อย่างเมืองเก่าลังกาสุกะเป็นต้น ก็เป็นสถานที่ที่ผมสนใจเข้าไปศึกษาหาความรู้เสมอๆ แล้วพอเอามาเปรียบเทียบกับตำราวิชาประวัติศาสตร์ ที่เรียนมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กๆ ก็จะพบข้อเท็จจริงอันหนึ่งว่าในหนังสือนั้นมันมีเรื่องแต่งขึ้นใหม่ จะเรียกว่าเป็นเรื่องโกหกกันก็ได้ ในที่นี้ก็เลยเรียกว่าเป็นมุสาวาท และที่บอกว่าเป็นอาชญากรรมของโลก ก็เพราะพร้อมๆกับการแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่นั้น มันมีเรื่องการยุยงคนให้เกลียดชังกันด้วย อย่างประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ ยุยงประชาชนให้เกลียดพม่า ประวัติศาสตร์ชาติลาวชาติเขมรก็ยุยงประชาชนให้เกลียด คนไทย อย่างนี้เป็นต้น แม้ยุโรปอเมริกาก็คงไม่ต่างกัน <laughs> ไม่อย่างนั้นมันก็ คงจะ หมดสงครามไปนานแล้ว คงจะยังไม่มีก่อสงครามกันอย่างน่าสลดสยดสยอง เช่น ที่รัสเซียยูเครน อันนี้โดยประวัติศาสตร์ก็เป็นชนชาติเดียวกันแท้ๆ ก็ยัง ฆ่ากันจนถึงวันนี้ นั่นแสดงให้เห็นถึงความที่ ประวัติศาสตร์ชาตินิยมมันเป็น มุสาวาทอาชญากรรมจริงๆ อย่างที่ผมบ่นนี้ ดังนั้นจึงหวังว่า ต่อไปภายหน้า มนุษยชาติ ถ้าฉลาดจริง <laughs> เป็นสังคมอุดมปัญญาแท้เราก็จะต้องไม่มองข้ามความสำคัญเรื่องนี้ แล้วรีบ สังคายนาแก้ไขให้มันถูกต้องดีงาม องค์กรสหประชาชาติ โดยเฉพาะ องค์กรยูเนสโก ที่รับผิดชอบเรื่อง ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม การศึกษานี่ ก็ควรที่จะต้องให้ความสนใจเอาเรื่อง การชำระประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินี้ไปเป็นวาระของโลก คือให้มันพ้นจากชาตินิยม เติมคำว่ามนุษย์เข้าไปเป็นมนุษยชาตินิยม <laughs> ดีขึ้นไปก็เป็นสรรพสัตว์นิยม และดีที่สุดของที่สุด ก็ให้เป็นประวัติศาสตร์ธรรมชาตินิยมให้จงได้ แล้วสันติสุขสันติภาพก็จะบังเกิดขึ้นแก่โลกจริงครับ